ระวังตบหลัง เฮ้ย เสียงแถวๆเนี้ย ตาย อุ้ย <laughs> โห พูดถึงจากสองสามตาที่แล้วเราก็เจอแต่หยดดาวแล้ว มาตานี้หนักกว่าเดิมอีกนะครับผม <laughs> ไม่รู้แล้วว่าในค่ำคืนนี้เราใช้ดวงไปหมดหรือยังนะครับ <laughs> ก่อนหน้านี้แบบลั่นโบะๆเลย ตอนนี้อาจจะแบบหมดแล้วนะ อุ้ย โอ้โห เกือบคิด เฮ้ย ระวังหลังหลังคาเฟ่ทางเอพี่ เอทางบ้านกระแดง ไม่รู้ว่ามีเปล่า เฮ้ย อ๋อ เสียงเพื่อน โอ้ ตึงเปรี้ยนะครับ <laughs> โอ้โห หลุดมาแล้ว <laughs> เชื่อมมาแล้วเมื่อกี้ เฮ้ย ขอโทษ ขอโทษ ผมหลบอยู่เมื่อกี้ โทษ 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 ตาย sorry เลย <laughs> ไม่คือมันเป็นจังหวะที่ผมหลบอยู่ ผม <laughs> ผมหันไปทางพอดี ขอโทษเลยครับผม ไม่ดู <laughs> สู้คิด <laughs> เพื่อนคิดเลย ไม่แจ้งตัวเดียว <laughs> ทำมิ่ง ทำมิ่ง หันหลังพอดี กลาง เฮ้ย เฮ้ย เสียง เสียงไปเชื่อม ไปเชื่อม ลองกลางพี่ ยาวกลาง บีบอไม่รู้อะ เฮ้ย เกิน สเต็ปยิงถัง อุ๊ย เอาเลยไง โห รู้สึกว่าไม่ได้ลดเสียงเกมเลย เสียงเกมโคตรดัง เดี๋ยวนะ ทำไมมัน แหลกๆ L มีนะพี่ L ขึ้น โอ้ เฮ้ย bro อุ้ย โอ้โห อืม <laughs> ไม่โดนแล้วผมล็อกไปหมดแล้วตอนนี้ <laughs> แบบ เดี๋ยวนะปรับเสียงเกมก่อน ได้ละ โอ้ ไม่รู้จะหันทางไหนก่อนเลยนะเมื่อกี้ รอบทิศรอบทาง เองเงี้ยพี่ เฮ้ย มีมีมีอยู่คาเฟ่ นี่เขายิงทางหลังเอไปแล้ว โอ้ ไม่รู้เขาเห็นผมหรือเปล่านะหรือหรือแค่ยิงแฮกมา เดี๋ยวเดี๋ยวผมรอช่วยพี่พี่พี่ยิงผมปาดเลย เฮ้ยโยบีก่อนนะพี่ ผมไปบีอะ เฮ้ยบีเข้าบีเข้าไปแล้ว เหมือนจะทำบีหรือเปล่า เจ็บป่ะพี่ เอาเลือดผมไหม เฮ้ย วางบี วางตบหลังพี่ เฮ้ยเสียงแถวๆเนี้ยตาย <laughs> โดนเฉย โอ้โห timing อีกแล้ว ถือไอ้นี่อยู่ถือน้อยนาอยู่ เฮ้ย ไม่ก็ยังได้อยู่นะแต่ว่า <laughs> ยังไม่ยังไม่ ยังไม่หมด energy นะวันนี้อุ๊ย เฮ้ยไม่รู้ไปหลังเองนะพี่ระวัง โอ้ my god โอ้ my เอช พี ฉัน ไม่รู้หลุดหลังเองอ๋อเพื่อนอยู่ โอเคเอ้ยมาเหมือนเดิมเหมือนเดิมเดี๋ยวผมรอช่วยรอป้านะครับ เต้นก่อนเลยพี่ โอ้ ตึงโพด ยังเงียบอยู่นะพี่เอยังเงียบอยู่ ไม่มาเอพี่ บีปะ เฮ้ยกลางกลางไอ้กลางออกกลางกลับ เจอนะพี่ใครอยู่เชื่อมลองนะ หลุดไปแล้วมั้งหลุดไปหลังเอเอ้ยตาย ตายตายตัวพี่ตายแล้ว เนี่ยเชื่อม ตาย โอ้ เฮ้ยถือว่าการ support ของทุกคนเอาเรื่องนะ <laughs> แบบว่า วันนี้เป็น อีกหนึ่งวันที่รั่นมากนะทุกคน น่าตาย เฮ้ยถ้าเอาขึ้นบอลนะพี่เอ้ยไกลตัว โอ้โหขนาดผมยิงก้อนนะ เลือดหายไปแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไอเทมเพิ่มเลือดนี่เหมือนแบบได้ชุบชีวิตใหม่อีกครั้งนะ <laughs> ก็ ก็เป็นเลือดเขียวอีกครั้ง มันคือแบบไอเทม the best เลยในการวอลแบบตัววิกนะผมว่านะ จะต้องเป็นห้องที่แบบใช้ได้นะ ถ้า แบบเป็นกดแข่งมาก่อนก็จะโน ตาย เฮ้ยอีกคนปะใช่ปะ ไปยาวปะพี่ อุ้ย เกิน คมปุยมุย โอ้โหตึงทุกตี้วันนี้ นี่โอ้โหถ้านับตั้งแต่ตาแรกนี่เรา เจอมาสามสามสิบดาวแล้ว <laughs> ถึงก็ไม่รู้พี่ ใช่ปะ ตาแรกก็โอ้โหเท่าไหร่แล้วแบบ สิบกว่าแล้ว โอ้โห เฮ้ยเอาขึ้น โอ้โห โอ้ my god โอ้โหเอาขึ้นเพียบเลยครับผม เป็นล้าน เฮ้ยสวย เฮ้ย เออแล้วพิสูจน์เรียบร้อยประสบการณ์แน่นจริงครับคนนี้ <laughs> ของจริงของจริงครับ โซคมโซคม very nice เสียงเสียงคาเฟ่ทางเชื่อมไหมพี่ สวย ไอ้ยผมชาร์จมานะผมดันอะไรมา
ยาวมา
เอลพี่เอลขึ้น
ยาวยาวกับแอลเยอะ
เอลขึ้นไปแล้ว โอ้โดดไปแล้ว อืมโทษเลยผมยิงตัว L ไม่โดนเมื่อกี้
Headshot.
เฮ้ย
โดนลั่นมาจากไหน
<laughs> ถือว่า ดวงดวงยังไม่หมดนะครับวันนี้ ดวงที่มียังเหลืออยู่ ถ้าช็อตผมก็งงตัวเองเลย กล้องสองกับที่วางเดี๋ยวผมดูหลัง โหโทษเลย ไปดูหลังมาเมื่อกี้
Chain headshot.
โอ้รู้หมด
Chain killer.
เฮ้ย หาย โอ้โห พลาดเลยเมื่อกี้กระสุน ไปโอ้โห ไปตรงบันไดหน้าใช้กระสุนเยอะไปหน่อย sorry เลยครับเอาแล้วไง โอ้ ครับ พลาดนิดเดียวไม่ได้เลยนะ ตึงโพด อู้ ยิงจากเชื่อมโดน L อือหือ ตกเข้าใจ โอ้โหระเบิด L พี่ เดินหน้าปะโดดโดดไปแล้วนะ โอ้โหด้านสอง เอาแล้วไง แล้ว สีเสมอสี่สี่ โอ้โห เกิน ตึงปุยมุ้ย คือตอนนี้ผมไม่ได้โฟกัสกับการพูดแล้วนะแบบเกมโคตรตึงนะ ผมไม่ได้ไปเอนะพี่ตอนเนี้ย <laughs> ระวังระวัง มันจะเอหรือเปล่า เหมือนช่วงวินหลังๆนี้เขามาบีอย่างเดียวเลยสรุปวินนี้ไปเอนี่จบเลย นั่นไงไป <laughs> ไปเอจริงด้วยโอ้ เหมือนอ่านใจเราออก เฮ้ย อุ้ยกลางกลาง พี่ไม่เห็นวะโทษเลย เอากลางก่อนเลยพี่ในห้องในห้อง สวยครับ อ่าหลังเอตัวหนึ่ง อุ้ยไม่ยิงไม่โดนโทษโทษโทษสุดท้ายสุดท้าย สวยโอ้ โอ้ my god แทบหยุดหายใจแต่ละรอบโอ้โห เกินนะครับ ทีเดียวละของจริงละเราบุก เรา รับเมื่อกี้ยังแทบ ตาแทบกระเด็น โอ้โห เรียบร้อย อืม โอ้โคตรคมครับผม มาละเมื่อกี้วินเมื่อกี้มาไม่ทันพี่ตอนเลย เกือบเด้งออกเกมเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวมาอันนี้ก็ขยับเมาส์กัน เฮ้ยกลางดันมาโดนระเบิดหน้าบ้าน อู้ กระสุนชไน กระสุนสไนเฉียวหัวไป โอ้โหผมยิงไม่โดน หมดละ ดวงของผมที่มีมันหมดไปแล้ว <laughs> ได้ใช้หมดไปกับตาเมื่อกี้เรียบร้อยแล้วนะ <laughs> งอมแล้วครับผม โอ้ โอ้กองเขียวตาย โอ้ย ยังทิ้งร้อยหน้าไว้อีก เฮ้ยตรงไหนวะโอ้ อือหือปาดมาแบบนี้ ไม่ทันได้เตรียมใจโอ้โห วิกเราแบบวิกเราไม่ค่อยเด้งเลยนะ <laughs> โบะโบะโบะอย่างเดียวเลย ไม่ถึงโดนนะ <laughs> เอาไว้พี่ วินแรก สักวินมาละ เฮ้ย ยังไม่เคลียร์พี่ซอยซอยซอยสไนสไนอยู่ซอยซอยบี ที่วางไม่เคลียร์พี่ ตาย เฮ้ยซอยซอยตัว มีมีมีสไนอยู่ซอยพี่ ยังอยู่มั้ง ยังอยู่ป่ะผมไม่ชัวร์เลย เฮ้ยเอ้ยประตูคู่ประตูคู่ยังอยู่ โอ้โหสวย เอ้าตัวท้ายเนี่ย ผมนึกว่าเหลือสองคน เราก็ระแวงอีกทางหนึ่งเมื่อกี้ไม่ไม่กล้าไปช่วยเพื่อน <laughs> โอเคพี่ อุ๊ย รอบนี้ผมว่าเขาน่าจะมาแคมป์บีกันละ โอ้โห ดู ดูจากระเบิดที่ปามาทางยาวแล้วนะครับ ถ้าโถมมาก โอ้ได้หนึ่ง เฮ้ยผมกลับไปช่วยไปดึง โอ้ไม่ทัน เรียบร้อย